แต่งง่ายแล้วมันเนื้อดีมากมาก 안녕 everybody welcome back to my channel myKtbelle Channel นะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับใครที่เจอกันเป็นครั้งแรกอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ไว้ให้เติ้งด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าจะได้เจอกันใหม่นะ ห้าร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ประมาณนี้แหละ นี่นะคะ แต่ว่าเล่นแสงมาก ให้ตายเถอะดูดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีมันจะเป็นประมาณนี้นะมองกันสีม่วงแรกปึ๊บแต่งง่ายแล้วมันเนื้อดีมากมาก My god ดูสีดิ ดูสีดิ สวยจริง สวยจริง สำหรับ palette เมื่อกี้ ถ้าใครรู้สึกว่าสีเยอะเกินใช้ไม่ถูก หรือว่าคงไม่ได้แต่งอะไรเยอะหรอก เอาอันนี้ไปเลยค่ะ Beauty Cottage Luxury Eyeshadow Palette นะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์หนึ่ง Jasper สีสวยมากพัมเขาจะแบบเน้น matte สามสีนะคะ แล้วก็มี shimmer สีหนึ่งนะ พกพาง่ายอยู่นี่ อ่ะ ดู ดูสี ปาดฟืบ เนี่ย สีเนี้ยก็ลงสีน้ำตาลอ่อน shimmer มาบ สีน้ำตาลส้ม มาบ สีที่เราเอาคัดเบ้าหรือว่าทำเป็น liner ถ้าเขามีช่วงลดก็คือคุ้มมากอะจริงๆ สีสวยปะล่ะ จริงๆบอกแล้ว ต่อไปเป็นของ XOXO นะคะ Eyeshadow Blush Palette นะ อันนี้มีทั้ง blush แล้วก็เป็น eyeshadow นั่นเองนะคะ สีเขาจะสว่างนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันเป็น shimmer เกือบหมดเลย ยกเว้นแบบตัว eyeshadow เอ้ย blusher ตรงนี้นะคะ อ่ะ ดูสีตรงประมาณนี้เลยนะคะ สีแบบนี้เลยในกล้องตอนนี้เลยนะคะ คือแบบมันเนี่ยเห็นไหมมันเงามากจริงๆพรูพรูทุกคนดูดิ คือ shimmer ขนาดไหนอะสีมันจะเป็นแบบสีออกโทนน้ำตาล อมแบบ rose gold อมชมพูนิดๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเล่นแสงมาก ให้ตายเถอะดูดู blush นี่ก็คือใช้ได้จริงนะ ทั้งหมดเขามีทั้งหมด สี่ เบอร์ด้วยกัน อันนี้เป็นเบอร์ สี่ นะคะของ XOXO นะ อันนี้อีก สอง สี สีชมพูกับสีส้ม เอ้ยแล้วก็เป็นไหนสีส้มอยู่ไหน แล้วก็เป็นสีส้ม เนี่ยคือมันใช้ได้จริงๆนะคะนี่เลย ต่อไปเป็น palette ของ etude ค่ะ palette ของ etude อันนี้ต้องเห็นกันมาหลายครั้งหลายครามากแล้วนะคะ เป็น Peach Farm ของ etude โอ้เติ้งจะให้ดูยังไงดี เดี๋ยวเติ้งจะเลือกสีที่เติ้งใช้บ่อยๆให้ดูนะคะ ก็เป็น palette ที่ใช้ค่อนข้างง่ายมากเลยเหมือนกันนี่ มันก็จะเป็นสีแบบชมพูส้มๆ peach peach อะไรแบบเนี้ย สายเกาก็น่าจะชอบมาก ออก coral สีแรกเลย นี่ สี shimmer เบาๆ อันนี้ใสๆ ต่อไปเป็นสีชมพูแดงๆนิดนึงอุ๊ย แล้วก็เป็นสีออกพีชพีชนะคะ คืออันนี้มันจะเห็นค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสีมันจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับสายเกาที่น้องที่ชอบแต่งสีสดใส ใครก็ตามเลยที่ชอบแต่งสีสดใสสายเกานะ มันไม่ได้แบบ smoky จัด มันแต่งแล้วดูสว่าง ถัดไปกลับมาอยู่ที่ nyx อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็น Sugar Plum คือกล่องแข็งแรงมากจริงอะดูความหนา แต่ palette แบบหนาไปนะ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบโทนสีชมพู โทนสีน้ำตาล มีแบบมี glitter อันนี้มี glitter ตึ้งชอบมากนะคะ glitter glitter มีความแบบโฮโลแกรมด้วยนะ มีสีแบบยุ่งยิ่งสีแบบสีชมพู สีฟ้า สีอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยจะเป็น glitter แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบโทน palette อม plum plum ม่วงๆนิดนึง แต่งง่ายแต่งสวย แล้วก็แต่งได้แบบสองสีอะสองโทนเลยทั้งแบบสีน้ำตาล แล้วก็เป็นโทนแบบโทนพลัมอะไรเงี้ยแต่งง่ายจริง ต้องชอบโทนม่วงของ palette นี้มากเลยเพราะว่าสีมันดูแบบดูดีอะมันดูไม่ม่วงตาช้ำตาโดนต่อยมาอะไรอย่างงี้ม่วงแรกเปิบเนี่ยสีแน่นมาก แน่นมือสั่นมือไม้สั่นแล้ว ฮึบแล้วเราก็มาอยู่กันที่ glitter ทองทองนะคะ เนี่ยคือสวยจริงคือแบบเฮ้ย palette อื่นเขาไม่ทำแต่ว่า nyx ทำแล้วมันสวยแล้วมันแต่งง่ายแล้วมันเนื้อดีมากมากอันนี้เป็น palette ที่ต้องชอบมาก อันนี้คือ top อันที่สามแล้วนะทุกคน อันนี้ต้องชอบมากจริงๆอะราคาเดี๋ยวต้องแปะไว้ให้นะคะ เพราะว่าต้องจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องแปะไว้ให้ข้างล่างดีกว่าเนาะโอเคโอเค และแล้วมาถึงอันดับที่สองของเติ้งนะคะ palette นี้เป็นของ three ce ก็ได้ยินเสียงแบบ Oh my god ไม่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 อะไรเงี้ย เพราะว่า palette มันแตกครับ น้อง three ce อันนี้ Overtake ชื่อดังของเขาเลยนะคะ เป็นสีออกแบบชมพู rose gold ที่แบบมีสีน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เลยนะคะ เป็น palette ที่เติ้งคิดว่าถ้าเติ้งใช้หมด เติ้งจะซื้อ อันนี้เติ้งซื้อมา เก้าร้อยเก้าสิบ โห ผงยังออกมาอยู่เลยอะ อย่าทำร้ายจิตใจกันขนาดสิคะ อ้าว my god อันนี้เป็น palette ที่แนะนำที่สุด ตอนแรกเติ้งก็คิดว่า three ce palette แล้วก็ไม่เท่าไหร่หรอกอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าก็คงเหมือนเหมือนกัน ปรากฏว่ามันดีเลิศประเสริฐศรีมาก คือซื้อมาแล้วใช้ทุกวันเลยค่ะ คือต้องว่ารุ่นนี้ของเขาว่าดีมากๆจริงๆ เป็นเก้าช่องที่ใช้ทุกช่องใช้ได้จริง ไม่มีสีไหนทิ้งเหลือแน่นอน แล้วอันนี้เดี๋ยวต้องจะสวอชให้ดู จริงๆอ่ะสีที่แตกเป็นสีที่เติ้งชอบใช้มาก อ่ะเติ้งจิ้มมาให้ดูสีสีนี้นะคะ สีเขาติดชัดมากจริงๆนะนี่ เนื้อลื่นมาก ดูดิ ความปาดง่ายมาก อะไรขนาดนี้ ป๊าบ แล้วก็เบี้ยวด้วย ป๊าบ นี่สีสวยมากเห็นปะ มันจะเป็นสีออกโทนชมพู rose gold อมน้ำตาล อมทอง เกลี่ยง่ายมาก เลิศที่สุดสีนี้ ไปซื้อเลย ดูจบแล้วไปซื้อเลย มาถึงอันดับที่หนึ่งกันบ้างดีกว่านะคะทุกคน อันดับที่หนึ่งคือต้องใช้ทุกวันเลย ที่แต่งหน้าหลังจากที่ได้มานะคะ ใช้บ่อยจริงได้มาล่าสุด แต่ว่าชอบจริงๆ อันนี้คือชอบแบบชอบเป็นบ้าไปเลยนะคะ อันนี้ดีมากไปดูกัน น้องก็คือ every everyday is my birthday นะคะของ holika holika อันนี้เป็น palette และ Eyeshadow ของ holika palette แรกของเตื้องเลย เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นฝาแบบฝาแบบแม่เหล็กนะ สีดีมาก เฮ้ยแบบเฮ้ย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 ต้องมี นี่นะคะ เป็นสีออกโทนชมพู คือแถวบนมันจะออกอมส้มนิดนึง แถวสองมันจะออกอมชมพูนิดนึง ส่วนแถวที่สามเนี่ยมันจะออกแบบสีน้ำตาลเลย แต่พอดูรวมๆเนี่ย มันจะดูสีคล้ายกันมากเลย แต่ว่ามันไม่เหมือนนะ มันเป็นสีแบบนี้ น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคือเติ้งชอบมาก เวลาใช้เติ้งใช้เป็นแถวๆไปเลยอะบางครั้งก็ mix บ้าง แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจัดสีมาให้ดีมากแล้วนะคะ อันนี้เป็น palette ที่เติ้งรักที่สุด แล้วก็ใช้บ่อยที่สุด เดี๋ยวเรามาเลือกปาดกันดีกว่าค่ะปรึ๊สอ่า เห็นปะคือเขาฟอเอาไม่เยอะนะเนี่ย ดีมากปึ๊บปึ๊บ ทุกคนคือมันดีมากๆ อันนี้เป็นออกโทนสีแบบอมส้มๆนิดนึง มี คือทุกสีจะมีความเบจชมพูนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีความอมส้ม อมน้ำตาลอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเต้นจะปาดโทนสีชมพูให้ดูด้วยแถวกลางนั่นเอง เออ แต่งง่ายมาก อืม สวยมาก ออกแบบสายเกาทุกคนไปซื้อเลยนะคะ พกแบบคิดอะไรไม่ออกก็พกอันเนี้ย คือได้ทั้ง everyday look ได้ทั้งแบบสายไอดอลเกาหลีที่แต่งบนเวทีอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาจะแต่งกันเข้มๆเลยนะคะ แล้วก็คือแบบมัน mix ง่ายอ่ะ เออ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วจริงๆ ชอบ palette นี้จริงๆ จริงๆ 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 แบบจริงๆเลยนะคะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็เป็นกลุ่มพาเลตทั้งหมดที่เติ้งชอบ เก้า อันดับในปี สองพันสิบแปด นะคะ จริงๆ พาเลตมันก็มีเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าอันนี้คืออันที่เติ้งแบบหยิบไว้ใกล้ไม้ใกล้มือในการหยิบใช้นะคะ แล้วก็เวลาเดินทางเติ้งก็จะพกพาเลตมากกว่าพกเป็น single eyeshadow จริงๆแล้ว single eyeshadow เติ้งก็มีเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวเติ้งจะมาทยอยเปิดกรุให้ดู แล้วก็เล็บเติ้งก็มี plan ว่าเติ้งจะมาสอนทาเล็บ อันนี้ไม่ได้เป็นเล็บเจลนะคะ เป็นทาเล็บเองนะ เติ้งว่าเติ้งจะมาสอนทาเล็บด้วยเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูอะไร อยากรู้อะไรก็เมนต์กันเข้ามาข้างล่างเลย อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ด้วย แล้วครั้งหน้ามาเจอกันใหม่ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วก็ Happy New Year สำหรับทุกคนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย